โอเคค่ะ
โอ้ ยซบเหรอคะซบเหรอคะอย่านะอย่านะอย่านะ
อืม อย่าอย่า
เดี๋ยวผ้าห่มหลุด เดี๋ยวผ้าห่มหลุด
<laughs> เดี๋ยวเราห่มให้ ห่มให้
<laughs> อยากบังอะอยากอยากเต็มอะ
ไว้แบบแบ่งความอบอุ่นให้คนอื่นไง นะ
อืมให้ผมเหรอ
เอาไปล่ะ
พอดีว่ามันหนาวอ่ะ
โอ้เดี๋ยว ห่มให้แป๊บหนึ่ง
โอ๊ย <laughs> เออ
ใส่ยังใส่ยังใส่ใส่ใส่กลับมาเดี๋ยวนี้ใส่กลับมาก่อน
ทำไมเหรอ
เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ทำไมเหรอ มันเป็นยังไงเหรอ
อืมเปล่าเปล่าอยากอยากเห็นหน้าจังเลยอยากเห็นหน้าไหนเอียงคอเอียงคอ
ยังไงเหรอ
เออเอออืม
เออ ดูดูนะดูนะ
โอ้ย
อ่ะอ่ะ